สไลด์พี่สามสิบหรือยี่สิบเก้า วันนี้วันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมสองพันร้อยหกสิบห้า เห็นอยู่ขณะนี้ทีมงาน พระสงฆ์องค์เณรวัดหนองมะฟานก็ได้มาช่วยกันตั้งสูบ อ่าสูบน้ำเข้าสาวัดหนองมะฟาน มีหลวงพี่บุงกนกหลวงพี่กนกศักดิ์สันตาวาโจ อาจารย์ยม วิธีกลาง อ่าโยมสมนึก แล้วก็โยมโยมไหล แล้วก็โยมแล แล้วก็โยม โยมนายเนาะ โยม เนตเอเอาเชือกมาเนตเอรอชอเชือกมัดตรงนี้มัดให้ให้โยมคำผูกมัดไว้ โยมจะคืออะไร โยมพรโยมพรเห็นไหมเออเออ เอาจุ่มนั่นเลยนั่นเลยเอา พระโกช่วยลงด้วยพระโกลงไปช่วยโยมดึงนั่นด้วย เออเออเออเอาเอาผ้าเอาผ้าเอาผ้าต่อไปด้วยเออเออเอาผ้าเออต่อไปนู่นเลย อ่าโยมนำ เออ เอาผ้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 าพง
ได้บ่ได้ตั้งข้างล่างได้ไง มันดันเราท่อมันหนักท่อปามที่ขาดครับ
เออ เอาที่นี่ก็ดึงเอาตอกลักก่อนตอกลักก่อนนะให้โยมแรกก็ตอกลักก่อน
นี่นะเอาเอาเอาหน้าจันยมนะ
เออ
ที่ไม่ได้หน้ามันนะ
เอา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  เอาตอกลักเลยตอกลักเลยตอกลักเลยตอกลักทำไปก่อนตอกลักทำไปก่อน อันนี้ก็บรรยากาศน้ำกำลังไหลเข้าสาวัดหนองมะฟานวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมสองพันร้อยหกสิบห้าอนุโมทนาสาธุ อ่าวันนี้ปีนี้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานฝนมาให้วันนี้ก็กำลังตกอยู่ตั้งแต่เช้าเลย อ่าพระวิเชียรกตะสาโรสมณเณรวัชรินทร์ทองแดงห่วง อนุโมทนาบุญสาธุสาธุสา